สวัสดีครับทำตรง Channel นะครับผมบริพอขันดวนพี่น้องวันนี้มีของใหญ่ ของหนา ของใหญ่ของหนา มานำเสนอพี่น้องคือเก่าครับ เนี่ย ควายสูงร้อย สี่สิบสาม ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่นะครับตอนนี้เพิ่นท้องเจ็ดเดือนจากแปดเดือนนะครับท้องกับบิ๊กบุรีรัมย์เอกสารครบนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับผมนี่ ลูกตัวที่สามในท้อง พี่น้องเบิ้งหน้าตาบ้วงเขาเปิดสวยนะครับ ควายว่าออกคอกจากเทียพี่น้อง นี่ เขาก็ออกคอกออกมาตื่นจากน้อยนี่ กำไรครบซี่ข่างนะครับตัวหนาตัวดีตัวอ้างเนี่ยพี่น้องเด้อ ซื้อเขาคอกเลี้ยงนี่บ่มีผิดหวังครับเบิ้งเพิ่นเขาคอคอหนา พาเบิ้งไทยครับผม หางนี่ เบิ้งไทย ไทยหนาตึ๊บเบิ้งหาง นะครับอันนี้เปียกซื้อๆได้ครับตามจริงนี่ผู้ใหญ่ก็นี่ หางติดก้อยนะครับติดก้อยล่างนี่ หางยาว มามืดมืดคำคำจังน้อยมือ สีดน้ำแล้วก็ทายเลยนะครับ บ่ต้องแต่งอย่างหลายสีดเอาเลย ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่นะครับท้องบิ๊กบุรีรัมย์ครับตัวท้องให้เดียว เจ็ดเดือนกว่าสิบแปดเดือนนะครับผม เอกสารใบหลอดครบนะครับ ส่วนราคานะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันได้พี่น้องเด้อเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสูงร้อย สี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่นะครับควายอยู่บ้านสว่างตำบลเหเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสำหรับควายละ ตัวใหญ่ๆอ้างๆแบบนี้นะครับพี่น้องลองโทรมาสอบถามลองมึงครับเนาะ เอาโอเคครับสวัสดีครับผม